ใจของเราเป็นนักท่องเที่ยว ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ที่ท่านเรียกวัฏสงสาร ก็ใจที่เที่ยวแต่ส่วนมากมันไม่มีจุดหมายปลายทางกันไปตรงนั้นแล้วจะไม่นี่ต่อไป ตรงนั้นต่อไปก็ไปเรื่อยๆ กลับมาก็มีอะไรติดไม้ติดมือไหม บางทีอาจจะมีความทรงจำแต่ความทรงจำมันก็เลอะเลือนได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คุณธรรมที่เราสร้างขึ้นมา เราไปที่ไหนพยายามสร้างความดีตรงนั้นความดีในจิตใจ ทางกายวาจาใจของเรานั่นกลายเป็นสมบัติของเรา กลับมาก็ไม่มีอะไรที่จะลบเลือนได้ ไม่มีจางหาย เพราะฉะนั้นเราจะสร้างบารมีขึ้นมาจะข้อไหนก็ตาม ทานบารมีศีลบารมี เนกขมะ วิริยะ อธิษฐาน สัจจะก็แล้วแต่เราเห็นว่าอะไรสมควรสำหรับเหตุการณ์นั้นๆพยายามเอาความดีออกมาเป็นกำไร ไปท่องเที่ยวแล้วอย่าให้มันขาดทุน ให้มันได้กำไรไปเรื่อยๆและกำไรที่ติดตัวแยกไม่ออกเคยมีคนมาถาม หลวงปู่มั่นว่าศีลกับจิตใจของเรามันแยกออกได้ไหม ถ้าบอกว่าถ้าแยกออกได้ก็จะมีคนมาขโมยศีลของเราได้ ทีนี้มันแยกไม่ออก ศีลก็เป็นเนื้อเดียวกับจิตใจของเรา ก็เลยกลายเป็นของเราจริงๆ คุณธรรมทุกข้อก็เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นไปที่ไหนที่ไหนก็พยายามสร้างความดีไว้ ความดีที่เราทิ้งไว้ให้เขาก็เป็นบารมีเป็นการให้ทานกับโลกที่ติดไว้ในจิตใจของเราก็เป็นบารมีของเรา